สวัสดีครับ พบพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นพิธีผูกข้อมือ
วัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ
ให้กับลูกชายครับลูกสะใภ้ของผู้เฒ่าขาเลาะเองครับ เอาติดตามรับชมรับฟังการสู้ขวัญผูกข้อมือให้กับ
สังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ
ลูกๆหลานๆของเฮาซึ่งเป็นประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมมาครับพี่น้อง
ทุติยัมปิพุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ วันสีสีสิทธิพระพลบวรเป็นวิเศษอันดินเด็กดีชูชัยมังคลัง ชัยมังคลาตาโหโรมังสุขังอวหาวิวาโหมังคารอน วันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตโศกตกอันนี้หากแม่นตกไม่จันขันนั้นนี้หากแม่นขันไม่แก้วขุนนางขุนแม่นแล้วจึงได้ย่อมา ยัวสนล้นใส่ลายมีทั้งไฟผู้แขนเป็นใส่ก้อยปัดน้อยซอยสังวานอาหารหลายเรือมากสัพพะภาความสุขสิ่งตัวอันมีพังผู้พันแลมากีฟ้าวางเงียบดาวดาลามาละหอมห่วงเงาเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวัญ ชวนกันมามอนเต้าเข่าต้มก้อยใบสีมีทั้งไข่น้อยดีแกงโปรดพระยอดซอยทศพลทยานตนลงมาแต่มังฟ้าขวบแกงนาทั้งซื้อขุนสีขุนพันงามสีสันงามสะพาด เจ้าจึงมีพระราชอาชญาปาสิทธิชัยพระพรบวรอนาวิเศษอาดิเลกเดโชชัยมังครัง ดังอันนี้เป็นเข้าปรากฏเข้าเป็นเมืองสมราศี ใช้โชคประกอบโยกเป็นมิงเมียขวนตามสมควรโบราณแต่งไว้ขันดอกไม้ให้ยกขึ้นเพียงตามขันสมาลุงตาเจ้าโคตรโพดข้าไว้เงินเขาลูกสาวโคบเพิ่นหาขาดข้าลายลูกสาวไปเพิ่นหาขาดข้ามากบ่อยากคานอีหลีปุ่นแปลงดีพ่อแม่เฒ่าแก่แลตาใหญ่ฝนหอยหำปีไม่ฝน ข้าห้องหำมาเดือนสามบ่ให้อาห่างเป็นนาของมาขอเป็นดองหักยิงลูกแก้วกิ่งยังประสงค์สูงอุป่าตาใหญ่เบื้องปูเจ้าหูแล้วตกแต่งปุ่นแปลงแพงทำมักลูกแก้ว บุญแม่นแล้วจึงย่อมามีทางดอกอำพระหอมหองเฮาเครื่องหักเจ้าเหลือหลายทั้งตาใหญ่พ่อแม่เฒ่าแก่พรองสาวบ้างน้องห้ามมาซอยย่อผ้าขวัญเบื้องขวาเจ้าอยู่ลีเลียนมาซอยย่ำย่อผ้าขวัญเบื้องซ้ายเจ้าอยู่ลีเลียนเวียนสายขวานั่นแม่นชายของเรานั้นผู้วันเท่านั้นเพิ่นนั่งอยู่เทิงเทิงบัดเนียม คอยจักเชื่อ
เพิ่นมาแล้วก็เชิญ
เอาขวัญความให้มาเทียม มา คอยจักเชิญเอาขวัญนางงามให้เจ้ามาเทียมคู่ถึงคนเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามายีขวัญ
เอาผูกแขนเอาลูกเขยลูกชาย
ให้เจ้ามาช่วยสมความควรคู่แก้วมาเลี้ยวถัดดอกกลมบวมบำจนเจือนั่นแม่นดอกขัดเข้าถัดดอกเขาความตาเกทามตั้งไร
เอายาอยู่ใกล้กับว่า
ยามเจ้าไม่วังดีควรสมศรีให้เจ้ามาอยู่
เอาลูกไผ่บาด ผูกเองกันตัว
เต้ามาอยู่เต้าใน
ผูกแล้วผูกอีกอยู่ปานนั้นแล้ว
มันเนียม ควรเจ้ามาตกใจถัดดอกมาลามก็ให้มาสามในวันนี้ขวนแข่งให้จะมาอยู่แข่งลีลาขวนขายจะมาอยู่คาลีลายขวนตุดสายใส่ยามยามคนมาหนาวเห็นแห่เท้าบาคานในวันวานทมเสินแห่เจ้าขึ้นหานางตีนหัวหางกุดนาคลาวเล็กลากปีหลวงในหลวงทำกาไว้ที่นางให้สมควรบัวละวนแต่งไว้ เบียงไว้เป็นครูน้ำลูกแก่พ่อแม่เฒ่าแก่แล้วไว้เป็นครูทั้งสองให้จะมาปุ่นปองกินท่านเป็นลูกพ่อปลูกไว้เท่นเฮืองถุงบนเฮืองลูกหลางหากยังหนาเทียมท่านคอยจับเจือ เอาขวนบาคานให้เจ้ามาเทียมไรลาไม่นาผิวบางสวมนางงามอยู่ท่าอินฟ้าฟ้าปุ่นแปลงให้เจ้ามาเพียแฝงเมียเพียงเถิงเขาห้อยหดเยอะโยกขับความเรื่องยิงเส้นละกะ
เอาอย่าไปเลยเด้อ ผูกลูกไผ่ทำแม่ดอง โอ้ยดองกะนางมวนเฉย
เดิ น ให้เจ้ามีบุตรยิ่งใต้บ่อน้อยคอยสลังใส่พ่อแสนของกับแน่นให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมามีอันคำพญาทั้งตนองอาจ ฤทธิ์เดชกาหรือชาตามตำรากาไว้อินเท่าไทยถวายพรเป็นคำสอนทางโลกตัวกันแก้วหับผ้าควันถือดังสาวสวรรค์ลงมาตั้งแต่งอินเทอแบงไข่ตอนดอกไม้ซ้อนเสียมเก่าคอยจักเจือ
เอิ้นแห้ง
เจ้าพร้อมพร้อมทั้งสอง ว่ามาเยี่ยม
ๆนั่น เอิ้นว่า
โอ้ยเดิน
หมอพามกะคัก
ยามเมื่อตาวันลับป่าแสงยามเมื่อตาวันแดงลับป่าไม้ให้คนนางมาเทียมนางยาสาแม่เจ้าแอมสมถาคอยหามีทั้งผากาสาแพ้ไล่ซ่อนเสื่อมรัศมีแก้วเหือปักแซวไม้แดงควรจอมเพียงไอจะมาเทียมคุ้มทางควรจ้าควรเจ้าอยู่ฝากฝ่าเด่นไกลขอให้มาสาเมื่อนี้วันเนียมขวามาอีกขวา
ตัวก็ผูกแขนนี่นางอ่ะ
โอ้
ดอนกับเพิ่นกันยังวะ เพิ่นน่ะหมอพาม
ให้เจ้ามาสาเกตเก้าทัดดอกบัวระพันให้เจ้ามาทำน้ำมันแม่เจ้าแต่งไว้ขันดอกใบยกขึ้นเพียงตาม เกีย สวยรวย มวยผมมาปราสงใส่ซอง
รวยหยังนอกบ้าน
โอ้มูพี่น้องมาบ้านใต้คนมาคอยหาธิดาวันเหนือพันมาคอยเบื้องน้ำเพื่อนสาเจ้าบุญกวางสุภัยให้เจ้าเมียม ให้เจ้ามาเสวยพระหายผ้าขวนแต่งไหม ให้ได้ป้อนเขาไข่เกลือเจ้าทั้งสองตามตำนองโบราณแต่งไว้หมอ บอกไว้ว่ามือนี้วันดีคอยจะเอาสองสีเฮืองบนซ้อนเสื้อให้เจ้าได้สืบเสื้อพ่อแม่แทนเฮือนถึงปีดวนทวงอ้อยหอมหังฝันเจ็ดคำเป็ดคำให้เจ้าจำศีลวัน14 15คำเจ้าทำบุญใส่บาตรจะได้ขาดทานศีลเตโชนขวนตาให้เจ้ามาอยู่ตายี่แก้มขวนแก้มแรขวนข้างขวนเอวบานขวนน้ำพรำพร้อมให้เจ้ามานั่งร้องอยู่ผ้าขวัญ ขวามาอีกขวา
แต่เก่าก็ว่าเป็นจังซี่ละหมอพามบัดนี้มันคือม่วนแต่ว่า
มือนี่แม่นมือดีวันนี้เป็นมือหูเท่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี่คอยทานได้แทนเงินก็ว่าแม่นมือนี่นอนหลับได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมือนี่ นอนตื่นได้เงินแสนก็ว่าแม่นมือนี่แขนเท้าแขนขากายแขนนั่งขาเท้ากายขานั่งก็ว่าแม่นมือนี่เขาตามทางรถคือก็ว่าแม่นมือนี่
ไปกับไป
ห้ามือให้เพิ่นได้เสื้อผ้ามาหาเจ้าเรื่อง
ขาไก่สิ
อีกอาทิตย์ไม่ได้เสื้อได้แก้วคุ้มคุ้มหาเจ้าเด้อให้เจ้า นั่นเดิม ให้มีใจอ่อนน้อมตั้งต่อใจร่วมเจ้าเป็นเขยให้เจ้ามีใจกว้างเด้ออาเดิม ย่าวัดอังสัพพะทิ้งอันใดไรไกลเจ้าว่าโตไรมาเจ้าว่าเตี้ย
เออหมอพราหมณ์เป็นแล้ว
ไรน้อยไรกว้างเจ้าว่าเด้อเจ้าจะดูเกี่ยวคุยคุยต่อหน้าเจ้าโพดจ้าปะโพดสัพพะทิ้งอันใด
ทั่วเมืองไรนี่
ให้มีใจเหลี่ยมใจโดนนั่งแทบใจเจ้าเป็นลูกสะใภ้เจ้าฮักแม่ผัวเด้อล่ะเด้อเจ้าจะว่านอนว่าขวนผัวทิ้งตัวเจ้าผู้นักปราชญ์ฟังธรรมถึงเดือนดำเจ้าอย่าเที่ยวย่ำคำเด้อล่ะเด้อเงินหลังต่ำนั่นแม่นเงินอาใช่ข้าสูงหลังใหญ่กระทอดใส่เป็นล้มหลังผมนั่นแม่นเฮือนพร้อมเกยสันโตหลังสูงเฮือนลุงเหลียเฮือนป้าหลังหน้าพวงตั้งใส่เขียนนางหลายหลุมกวมหูบนาคแป้นผู้ฝากมุงกระเบื้องดินของ
หักกับแม่ผัวบ่แม่เจ้าของบ่อยหัก เพิ่นสอนจังซั่นเด้เนาะ
มีหอสูงละหลังสูงพร้อมพาดแห้งห้องมุอาเขียนหิงอาชะไหนให้ในเฮือนองค์น้ำบ่อแก้วหลังนั้นพอมอบแล้วให้แก่ลูกทั้งสองให้เจ้ามาปนปองกินทานบ่ให้เจ้าอยากเงินให้นิ่งเพียงละค่ะ
โอ้ฮ้อนเว้ยเนาะ
เดิ น ได้กินสิ่งในเจ้าทรงเฮือนอาได้กินปลาให้เจ้าทรงเฮือนยามเพื่อนสายเจ้าบุญกว้างสู่ไพ่มีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐให้ได้ลูกแก้วเกิดความอุทธร
ให้ยากินน้ำเจ้าบ่บุญ
ให้เจ้าฟังคำสอนตายายพ่อแม่ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศาตาเบื้องซ้ายเจ้าจะเลี้ยวหาซ้ายตาเบื้องขวาเจ้าจะเลี้ยวหาสู้ถึงยามแลงให้เจ้าแต่งผ้าเข้าถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายอย่าในนอนหลับหลายตื่นสายหักผิดฮีต
นั่นเห็นบ่ตื่นสายมันผิดอีก
ให้เจ้าเกียรติผ้าไฟผาสวงแต่งผ้าง่ายเจ้าเป็นผัวให้เจ้ามีใจกลัวเจ้าหาเจ้ากินใจเก่าเราให้น้อยเจ้าใหญ่ไพรเด้อหลาเด้อเราให้ใหญ่ให้เจ้าใหญ่ขุนมือนี้วันมงคลของเจ้านางแก้วหมอบอกแล้วซ้ำเติมถวายพรเดิ
คือมาว่าคักแต่เนาะขวดเราขวดใหญ่กว่าน้อยนั่น
มเป็นคำสอนทางรอบ เจ้าให้มีโชคแล้วเจ้าคอยเพียรเอาว่ามาอีกขวัญ
ว่าอย่าไปเลยเด้อหมอพราหมณ์เอ้ย
ผัวและผัวให้เจ้ามาชมเมียนี่น้ำถึงยามคำให้เจ้าเขาบ่นอน
วันผัวก็บอกฟังความ
เฮ้ยหมอนให้เจ้ามีใจหักห้อยเจ้าผินอาตอมทำแต่งานเบิดตัวเฮาทอนอีแล้วควรเจ้าให้เต้ามาวามมาอีกความ
โอ้ยบานมาพาม
เสียงดีแต่
ฟังกันเนาะ
สา
สาธุ
อิตังปะตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ